ตอนสุดท้ายของ The Joker War มาแล้วครับ นี่จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด และก็จะเป็นการ set up ให้กับตัวละคร Batman ในอนาคตที่อาจจะเชื่อมโยงไปสู่ในยุค Infinite Frontier รวมถึง Batman ใน Future State เรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงของ Batman เกิดอะไรขึ้นกับเขา เมื่อเขาไม่ได้กลายเป็นคนรวยอีกแล้วสำหรับใครที่เพิ่งมาตามนะครับ เราได้ทำ playlist ที่จะทำให้คุณติดตาม The Joker War ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนปัจจุบันสามารถคลิกที่มุมขวาเพื่อเข้าไปดูได้เลย บาบาร่ากอร์ดอนกลับมาที่หอคอยคล็อกทาวเวอร์ฐานปฏิบัติการของ Oracle ฉายาที่เธอเคยใช้ตอนพิการช่วงล่าง หลังจากที่โดนโจ๊กเกอร์บุกยิงถึงห้อง การกลับมาที่นี่เพราะเธอต้องการเป็นหูเป็นตาให้ Bat Family ทั้งหมด มาถึงก็เปิดระบบหลังบ้านเพื่อเข้าถึง Bat Computer จากนั้นก็เปิดระบบที่ชื่อว่า Batfall Protocol ที่จะปิดการทำงานพาหนะของ Wayne Enterprise ที่โดนโจ๊กเกอร์นำไปดัดแปลงลงให้หมด เปิดระบบนำทางให้ตำรวจไปยังพื้นที่ที่ตัวตลกชุมนุมกันหนาแน่น ได้เวลาบอกให้ทุกคนในก็อตแฮมรู้แล้วว่า Oracle ได้กลับมาแล้ว บาบาร่าได้เปิดการทำงานแฮ็กทีวี วิทยุ และโทรศัพท์ เพื่อส่งข้อความเสียงของเธอให้คนในเมืองได้รับรู้ ตอนนี้โรงหนังทุกที่ของเมืองได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นกับดักฆ่าคน ขอให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน ล็อกประตูให้แน่น ตอนนี้พันธมิตรแห่งค้างคาวกำลังจะมาช่วยทุกคนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบวิ่งมารายงานผู้บัญชาการบุลล็อก ท่านครับ ท่านนายกต้องการให้ตำรวจตัดการเชื่อมต่อของออราเคิลลง บุลล็อกบอกจะบ้าเหรอ มีแต่คนแต่งตัวเป็นตัวตลกต้องการฆ่าคนในเมือง แล้วนายกมันจะให้ฉันทำอะไรนะ แต่นั่นก็คือคำสั่ง ถ้าบุลล็อกไม่ทำนายกจะสั่งลงโทษ บุลล็อกก็เลยงั้นก็ช่างแม่งละ เขาเอาตราตำรวจทิ้งลงพื้น แล้วติดต่อวิทยุไปที่ตำรวจทุกนายว่าตอนนี้นายกต้องการให้ตำรวจทุกคนอยู่นิ่งเฉย ขณะที่บ้านเมืองนั้นเกิดสงครามมากมาย แต่ถ้าเราต้องการหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ อาจจะมีผลทำให้เราต้องถูกปลด เขาให้ทุกคนเลือกการช่วยชีวิตคนในเมือง เราไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้น เราไม่ต้องมีตราตำรวจทำสิ่งที่ถูกต้องแบบที่ออราเคิลบอก เราจะไปช่วยผู้คน ทุกคนต้องตัดสินใจแล้ว อยากจะเป็นตำรวจในเมืองสกปรก หรือจะเป็นคนที่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ออราเคิลติดต่อไปยังไนท์วิง เธอดีใจที่ได้เห็นดิกใส่ชุดอีกครั้ง ดิกจึงถามว่า Batman ได้ติดต่อกลับมาหรือยัง เธอบอกว่ายังไม่มีวี่แววเลย คงเพราะเขากำลังยุ่งอยู่นั่นแหละ พูดถึง Batman ที่เอชเชมิเคิลเขากำลังโดน Joker ไล่ยิง แถม Batman ยังต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้อัลเฟรดที่โดน Joker ควบคุมอยู่ Joker พยายามพูดยั่วโมโหชอบชุดฉันไหมไงแกบอกว่ารักพ่อบ้านของแกนักหนาไง ที่แกทำอยู่ก็แค่ต้องการเข้ามาอยู่ในสมองของฉันมันไม่ได้ผลหรอก Batman ไม่สนสวนกลับเขาปาแบตเตอแรงใส่ปืน Joker จนหลุดมือ Joker ก็บ่นเข้าให้ครับว่าสงสัย Batman จะเกลียดปืนจริงๆนะถ้างั้นเอาโจ๊กตาแรงไปกินไหมมันคือแบตเตอแรงนี่แหละแต่ติดระเบิดไว้ด้วย สารเคมีสาดกระจายออกมาจากถังเก็บสารครับ Batman ต้องรีบเอาศพอัลเฟรดหนีขึ้นที่สูงเพื่อรักษาสภาพศพของพ่อบ้านของเขาไว้ข้าเกลียดท่านข้าเกลียดท่าน Batman รีบติดต่อไปหาออราเคิลเขาต้องการกำลังเสริมเดี๋ยวนี้ให้เอาศพอัลเฟรดไปทีแต่ติดต่อไม่ได้เลยเพราะ Joker ได้ใช้เทคโนโลยีของเวนปิดกั้นการสื่อสารในโรงงานนี้ทั้งหมดแล้ว Joker โผล่มาด้านหลังและเอาแบตเตอแรงแทงหลังจึกเข้าไป มันยังพูดล้อเลียนไม่เลิกบอกว่าให้ Batman น่ะยอมรับเถอะนะเวลาที่แกใส่ชุด Batman แล้วน่ะมันดูโง่จริงๆซึ่งตอนนี้ Joker พอใส่แล้วเออว่ะมันก็ดูโง่เหมือน Batman เลย Batman ต่อยสวนบอกให้หุบปาก Joker ชอบมากมันต้องสู้กับอย่างนี้สิวะแต่ Joker มีไอเดียดีๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันกลับด้านไปหมดเลยนะเนี่ย Joker มีชุด Batman มีเงินแถมมีพ่อบ้านมาคอยดูแลตอนนี้ก็อยู่ในเอชเชมิเคิลด้วยสถานที่ที่ Batman เคยต้อนจอมโจรเรดฮูดให้ตกลงไปในบ่อแล้วก็กลายเป็น Joker เป็นไงมันฟังดูน่าสนุกดีไหมถ้าหากว่าจะให้ Batman เนี่ยเป็นคนตกลงไปในบ่อสารเคมีและกลายเป็น Joker แทนและให้เราสองคนเนี่ยมาสลับตำแหน่งกัน แต่ Batman ไม่ยอมหรอกเขาใช้เครื่องมือสนามแม่เหล็กตัดการทำงานไฟฟ้าของโรงงานทิ้ง ไฟดับลงหมดแต่ชุดของ Joker น่ะมันมองเห็นที่มืดได้เหมือนกับค้างคาวอะแหละเพราะพวกค้างคาวน่ะมองเห็นในที่มืดได้นะเว้ย Batman ปรากฏตัวต่อหน้าและบอกกลับไปว่าแต่อย่างแกน่ะไม่ใช่ค้างคาวเว้ยชกเข้าให้หน้ากากแตกกระจาย Joker เลยรีบกดปุ่มระเบิดให้ทำงานทำลายโรงงานนี้ซะ แรงระเบิดสนั่นจนบริเวณรอบๆรับรู้พันช์ไลน์มองดูอยู่ไกลๆบนตึกของอันเดอร์โบรเกอร์นี่มันผิดสังเกตเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่ Joker จะต้องระเบิดโรงงานนี่เธอรีบติดต่อไปยังลูกน้องแต่ติดต่อไม่ได้เลยทำไมกันอันเดอร์โบรเกอร์เข้ามาในห้องและมาแจ้งข่าวว่าเขาคงต้องขอถอนตัวจากเรื่องนี้แล้วล่ะแล้วสั่งให้พันช์ไลน์ออกไปจากตึกนี้ซะไม่งั้นเขาจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับเธอพันช์ไลน์โดนหักหลังซะแล้วอุตส่าห์ให้เงินอันเดอร์โบรเกอร์ไปเยอะแต่ตอนนี้เงินที่พันช์ไลน์มีน่ะโดนพวกพันธมิตรแห่งค้างคาวดึงกลับไปเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นไนท์วิงก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอ คืนนี้เธอจะไม่ได้ไปไหนหรอก ต้องมาเข้าคุกและใช้ชีวิตในนั้นไปจนวันตาย ไงพันช์ไลน์ชิงจู่โจม ไนท์วิงรับทุกการโจมตีได้หมด และเอากระบองฟาดเข้าให้ พันช์ไลน์เรียกลูกน้องมาช่วยลุม แกเสร็จฉันแน่ อย่าเพิ่งรีบร้อน ใครบอกไนท์วิงมาคนเดียว แบทแฟมิลี่มากันเพียบ ออราเคิลบอกให้รีบจัดการ เหลืออีก 16 โรงหนังที่ต้องไปจัดการนะ การสกัดบัญชี Joker ทำให้เขาใช้เงินไม่ได้แล้ว พวกสมุนจะไม่ได้รับเงินจากการฆ่าคนในเมืองแล้วล่ะ ตัดมาที่โรงงานเอชเคมิคอล ออราเคิลสามารถบายพาสสัญญาณติดต่อมาหา Batman ได้ เธอบอกว่าในเมืองใกล้จะควบคุมได้แล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่ Batman นี่แหละ ที่จะจัดการ Joker ให้สำเร็จ Batman จึงประกาศชัยชนะ ครอบครัวของฉันเอาเมืองกลับคืนมาได้แล้ว แกไม่ได้สงครามที่แกต้องการหรอก Joker Joker แอบโผล่มาข้างหลังอีกแล้วครับ โอ้ Batman แกไม่เข้าใจเหรอ ฉันน่ะชนะสงครามนี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในช่วงหลังสงครามต่างหาก เขาเอามีดแทงข้างหลัง Batman และบิดมันเข้าให้ Joker อธิบายว่าเรื่องโรงหนังน่ะเป็นแค่สิ่งที่เขาอยากจะทำให้ Batman ขนหัวลุกก็แค่เท่านั้น มันเป็นเพียงแค่มุกตลกที่อยากจะให้คนในเมืองเห็นความโศกเศร้าของ Batman Joker ถอดชุด Batman ออก เขาไม่ชอบไอ้ชุดนี้เลย นี่คือชุดที่ Batman หวังว่าจะใส่เมื่อเมืองก็อตแฮมมาถึงเวลาสงบสุขในอนาคตที่สดใส นั่นไม่ใช่เมืองก็อตแฮมที่เขารู้จัก เมืองแห่งความบ้าคลั่งนี้ต่างหาก คือธาตุแท้ของเมืองก็อตแฮม มันคือเมืองที่ไม่ต้องการการควบคุม และก่อนหน้านี้ที่เวนเอ็นเตอร์ไพรส์กำลังพยายามจะสร้างเมืองใหม่ เพื่อมอบความหวังแก่ชาวเมือง แต่สุดท้ายพวกประชาชนก็รู้แล้วว่าเวนน่ะก็ช่วยพวกมันไม่ได้เหมือนกัน เพราะเงินลับๆของบรูซเวนที่ Joker ยึดมาน่ะทำให้บริษัทนี้ก็ไม่ต่างจากพวกบริษัทมหาอำนาจอื่นๆของโลก ที่มีลับลมคมในไม่โปร่งใสเหมือนกับที่พยายามจะบอกคนอื่น โลกได้รู้แล้วว่าครอบครัวเวนนั้นมันเหลวแหลก เหมือนกับเมืองนี้ คนในเมืองไม่มีศรัทธากับอะไรอีกแล้ว แม้กระทั่งไอ้ Batman อย่างแกด้วย เพราะ Batman มันควรจะหยุดเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนที่เรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ Batman เป็นเพียงแค่ไอเดียโง่ๆของเด็กชายบรูซเวนและเมืองนี้จะได้รู้สักทีโดยที่ตัว Joker เองน่ะไม่ต้องไปเดินเพ่นพ่านบอกคนอื่นว่านี่บรูซเวนคือ Batman นะโว้ยแค่พวกมันได้เห็นความโศกเศร้าจากต้นกำเนิดของแกก็เพียงพอแล้ว เสียงปืนดังขึ้น ใครน่ะ ฮาร์ลี่เธอบุกเข้ามายิงใส่ตา Joker เธอมาถึงจับ Joker ใส่กุญแจมือ เหตุผลที่เธอยังไม่ยอมฆ่า Joker ทันที เพราะต้องการให้ Batman เป็นคนตัดสินว่า Joker จะอยู่หรือจะตาย เธอมีเกมมาให้เล่น ในมือเธอมีระเบิด2ลูก ที่เรียกได้ว่าเป็นระเบิดชั้นดีเลยนะ ที่ได้มาจากฐานทัพของ Suicide Squad ระเบิด2ลูกนี้นับถอยหลังกำลังจะระเบิดในอีกไม่ช้า เธอมัดระเบิดเข้ากับ Joker และมัดเข้ากับตัวเองด้วย เกมนี้ Batman ต้องเลือกว่าจะยอมช่วยใคร Batman บอกเธอจะทำบ้าอะไรของเธอเขาไม่เล่นด้วยหรอกแบทแฟมิลี่กำลังเดินทางมาถึงเรื่องนี้น่ะมันต้องไม่จบแบบนี้ Joker ต้องโดนขังคุก ฮาร์ลี่ขอล่ะขัง Joker ที่อาคัมน่ะสถานที่นั้นมันดีไปสำหรับเขาและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอพอใจอีกแล้วตอนนี้ต้องเลือกแล้ว Batman ว่าคุณจะช่วยใครอยากจะให้ก็อตแธมมีอนาคตที่สดใสหรือจะให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมครั้งนี้คุณเลือกได้แค่สิ่งเดียวเท่านั้นตัวเธอหรือ Joker เลือกซะ Joker เห็นแบบนี้ก็ยอมรับเลยนะว่าแฟนเก่าของเขากล้าหาญจริงๆและไม่มีทางที่ Batman จะไปเลือกฮาร์ลี่หรอกใช่ไหมล่ะ Batman บอกให้หุบปากถ้าแกฉลาดพอที่จะขโมยชุด Batman ไฮเทคออกมาได้แล้วก็น่าจะถอดชนวนระเบิดอันนี้ได้ด้วยแต่ไม่ Joker ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเขาจะเล่นตามเกมของฮาร์ลี่ Batman ต้องมาช่วยเขาไม่มีทางที่ Batman จะปล่อยเขาไว้ตรงนี้พร้อมกับศพของอัลเฟรดแล้วไปช่วยนางนั่นหรอก แต่ Batman มองหน้าเขาไม่สนใจครับเขาเดินผ่าน Joker ไปเลยเฮ้ยนั่นแกจะไปไหน Batman กลับมานี่อย่าเพิ่งเดินหนีไปซะว้อยนี่แกกล้าเดินหนีฉันไปเหรอศพอัลเฟรดหัวเราะไม่หยุด หุบปาก ฉันบอกให้หุบ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ฮาร์ลี่ตื่นมายังที่ไหนสักที่เธอมีความฝันที่แปลกประหลาดมากที่สุดเลยและเธอก็พบว่า Batman มายืนอยู่เคียงข้างเตียงเธอนั่นก็แปลว่า Batman เลือกที่จะช่วยเธอและปล่อยให้ Joker ตาย ว่าแต่แล้ว Joker มันตายแล้วใช่ไหม Batman บอกว่าเขากลับไปที่เกิดเหตุพบระเบิด Joker โดนถอดชนวนไปแล้วเจ้านั่นคงใช้เครื่องมือจากชุด Batman ที่ขโมยออกมาไปปลดระเบิดนะหลังจากนั้นก็ไม่พบตัว Joker อีกเลยมันคงหนีไปได้ฮาร์รี่บอกก็เป็นแบบนี้แหละหลังจากโชว์ของมันจบลง Joker จะหายไปเก็บตัวพักหนึ่ง แต่ตอนนี้ Joker ก็ได้รู้แล้วว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไปมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่า Batman สามารถปล่อยให้ Joker ตายได้หากต้องช่วยชีวิตคนอื่นตอนนี้เมืองได้ดูแตกต่างไปจากทุกครั้งที่เขามองฮาร์รี่บอกเมืองนี้น่ะมันก็น่าเกลียดเหมือนเดิมนั่นแหละมันเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนที่น่ารังเกียจที่สุดแต่ตอนนี้มันดูมีชีวิตชีวาและ Batman เนี่ยแหละก็ได้ช่วยให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ก่อนลาไป Batman บอกว่าเขายินดีนะที่ฮาร์ลี่ไม่เป็นอะไรมาก ฮาร์ลี่ก็ถามกลับแล้วคุณล่ะจากเรื่องราวที่ผ่านมาคุณโอเคไหม เขาโอเคเพราะว่าในเช้าวันนี้เขาเพิ่งได้ฝังศพคนที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อของเขาอีกครั้งหนึ่งและการฝังศพครั้งนี้ครอบครัวก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ครั้งหนึ่งอัลเฟรดเคยบอกกับบรูซว่าการต่อสู้กับ Joker น่ะเหมือนสู้กับความตายและการต่อสู้จะดำเนินต่อไปแบบไม่สิ้นสุดเขาก็พร้อมใจกับการต่อสู้นั้นมานานมากแล้วส่วนการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงในภายภาคหน้ามันจะยิ่งยากเย็นขึ้นอีกแต่เขาก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน และเขาก็จะเป็น Batman ที่ดีขึ้นกว่าเดิมฮาร์รี่ก็ทำหน้าแบบฮ่าฮ่า กันแหงอยู่แล้วละสิมันก็ไม่จำเป็นนี่ที่นายจะต้องเป็น Batman กากๆต่อไปนายว่าไหม ก็คงจะอย่างนั้นแหละ เรื่องสำคัญต่อมาเกิดอะไรขึ้นกับทรัพย์สินของตระกูลเวนที่ Joker ขโมยไป Batman เดินทางมาหาลูเชียสที่ตึกเวนเอ็นเตอร์ไพรส์เพื่อหาคำตอบนี้ลูเชียสอธิบายให้ฟังว่าทรัพย์สินตระกูลเวนตอนนี้เซรีนาหรือแคทวูแมนสามารถไปยึดมันคืนได้และเธอได้นำเอามาซ่อนในบัญชีลับที่อยู่ในการครอบครองของตระกูลลูเชียสซึ่งเงินพวกนี้เขาก็สามารถคืนได้แหละแต่ว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิเพราะถึงแม้คืนเงินไปเงินที่บรูซได้คืนก็อาจจะไม่สามารถนำไปใช้ได้เลยเพราะว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังจ้องเล่นงานเพื่อตรวจสอบบรูซอยู่เนื่องจากบัญชีลับของตระกูลเวนโดนเปิดเผยโดย Joker ไปแล้วมันต้องโดนตรวจสอบทุกกระเบียดนิ้วทุกเหรียญทุกสตางค์ที่บรูซได้คืนบรูซต้องอธิบายถึงเรื่องเงินต่างๆทั้งหมดที่เขาซ่อนไว้ซึ่งนั่นจะทำให้เขาเอาเงินไปเป็นทุนในการเป็น Batman แทบจะไม่ได้เลยแถมตอนนี้ที่เวนเอ็นเตอร์ไพรส์ทางบอร์ดบริหารอาจจะซื้อเรื่องที่เขาโกหกนะครับว่า Joker น่ะใส่ร้ายเรื่องบัญชีลับและการเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ Batman แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความคิดของบอร์ดบริหารว่าบรูซนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและทำให้แบรนด์ของบริษัทเป็นที่จ้องมองของคนทั่วโลกซึ่งมีมติแล้วว่าบรูซเวนต้องออกจากบริษัทนี้ไปเพื่อลดกระแสกดดันลงซึ่งเรื่องนั้นบรูซกับลูเชียสสามารถต่อสู้หาทางออกกันได้แต่บรูซก็คิดอีกวิธีหนึ่งที่จะมีทางออกให้สำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือให้ลูเชียสเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีนั้นต่อไปบรูซเวนจะลดบทบาทจากสายตาชาวโลกและเป็น Batman ได้เต็มที่ ลูเชียสจึงบอกว่าถ้าจะให้เขาเก็บเงินนั้นไว้ก็ต้องมีข้อตกลงกัน Batman โฉมใหม่จะต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เงินในบัญชีไหลออกอย่างผิดสังเกต Batman คนนี้จะไม่มีเครื่องบินจรวดไม่มีรถไฮเทคหากรถพัง Batman ต้องซ่อมเอาเองถ้าหากบรูซตกลงสิ่งแรกที่เขาจะทำคือให้เวนเอ็นเตอร์ไพรส์ซื้อกิจการฟ็อกเทคของครอบครัวเขาเพื่อให้ครอบครัวฟ็อกอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ นี่คงเป็นเวลาที่ครอบครัวควรจะได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งเขาได้เรียกลูกๆกลับเข้ามาในเมืองแล้ว ทั้งลุค ทามาร่า ทิฟฟานี่ รวมถึงลูกชายคนโตที่เขาจะไม่ค่อยถูกกันนัก นั่นก็คือทิโมธี ฟ็อกซ์ ซึ่งในเหตุการณ์ในอนาคตที่เป็นไปได้ หรือ Future State ทิมฟ็อกซ์เนี่ยแหละครับ ก็คือ Batman คนใหม่ ในย่านแนโรส เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปยังห้องพักของเขาที่อยู่ในย่านนี้ แต่เมื่อเปิดประตูห้องก็ประหลาดใจ เพราะ Batman ได้รอพบเขาในห้อง สีหน้าเด็กหนุ่มระแวงเล็กน้อย เขาเบี่ยงประเด็นไปต่างๆนานา Batman มาหาห้องเช่าเหรอ คุณเลี้ยงสัตว์บ้างไหม เขาเป็นคนพูดไม่เก่งนะ แต่ถ้าพูดกับ Wonder Woman น่ะ เขาพูดได้ทั้งวัน Batman คุณรู้จักเธอไหม Batman ตัดบท เขารู้ว่าเด็กคนนี้ทำอะไร และเราต้องคุยกัน เขารู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าบาวฟาร์ม ที่พ่อแม่ถูกฆ่าตายโดย Joker เมื่อ 5 ปีก่อน และ Batman ก็ขอถามบาวว่าได้ฆ่าตัวตลกไปกี่คนแล้ว บาวนำเอาหมวกมาใส่ เขาก็คือคลาวฮันเตอร์นั่นเอง ถามว่าฆ่าไปเท่าไหร่นั่นเหรอ ฆ่าเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอก คำถามต่อมา แล้วบ่าวทำไปทำไม จะฆ่าตัวตลกไปทำไม บ่าวจึงเล่าให้ฟัง ในคืนที่ 3ที่เกิดการจราจรในเมือง เขาได้ยินเสียงพวกแก๊งตัวตลกทำลายร้านชำด้านล่างตึก ตอนนั้นเองเขาได้รู้แล้วว่าควรเลิกหวังให้คนแต่งตัวค้างคาวมาช่วยประชาชนในเมืองแล้ว และถ้ามันช่วยได้จริงๆแล้วก็น่าจะหยุดเรื่องบ้าๆบอๆในเมืองนี้ได้ มันควรจะหยุดไม่ให้พ่อแม่ของเขาตายได้ และมันรู้สึกโง่จริงๆ ที่คนอย่างเขาเคยมีความคิดศรัทธาในตัว Batman เชื่อว่า Batman จะมาช่วยพวกเขาได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่บ่าวต้องจัดการด้วยตัวเอง ด้วยอาวุธของค้างคาวที่เขานั้นเก็บมาได้ และหวังว่าสักวัน Joker จะต้องตายลง แน่นอนสงครามครั้งนี้มันจบแล้ว แต่คราวนี้ Joker ตายหรือยังล่ะ บ่าวถาม แต่ Batman ไม่มีคำตอบให้ บ่าวก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านคิดว่า Joker ตาย ทุกคนทำเหมือนเจ้า Joker เนี่ยจะไม่กลับมาอีกแล้ว และเขาไม่ชอบแบบนั้นเลย แถมตำรวจก็มาบอกเขาว่าเจอศพของพ่อแม่เขาอยู่ในซากโรงหนังโมนาดที่ไฟไหม้ ตำรวจยังบอกอีกว่าพบเศษแบตเตอแรงในพื้นที่นั้นด้วย Batman ได้ยินก็ขอโทษ เพราะว่านั่นอาจจะหมายถึง Batman คงไปชกหน้าพ่อแม่เขาด้วย แถมจุดไฟเผาพ่อแม่เขาอีกต่างหาก บ่าวแค้นจริงๆ บางคนที่ใส่หน้ากากตัวตลก พอถอดหน้ากากก็ลงมาเดินถนนสบายใจ ไม่มีผลกรรมอะไรที่พวกมันก่อไว้เลย แล้ว Batman ล่ะ จะทำอะไรเขาเหรอ จับเขาเลยใช่ไหม Batman จึงอธิบายให้ฟังถึงสิ่งที่เขาจะทำกับบาว ชาวบ้านละแวกนี้น่ะสนับสนุนคลาวฮันเตอร์กันหมด ไม่มีใครให้ความร่วมมือกับตำรวจ เพื่อสาวหาตัวคลาวฮันเตอร์เลย ถ้าเขาจับบาวไปให้ตำรวจตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรดี สิ่งที่ Batman ช่วยได้ตอนนี้คือเสนอเส้นทางเยียวยาจิตใจของบาว ให้เขาติดต่อไปหาคนที่เขาเชื่อใจที่สามารถช่วยเด็กอย่างบาวได้ นั่นก็คือคุณหมอเลสลี่ทอมกินส์ แต่ถ้าหากบาวไม่ไปล่ะ ถ้าเขาอยากจะแค่ฆ่าพวกตัวตลกนั้นให้หมด ง่ายๆเลย Batman ก็จะเป็นคนที่มาโค่นคลาวฮันเตอร์ด้วยตัวเอง ตอนนี้เขาปลดอาวุธกับระเบิดที่บาวมีในห้องหมดแล้ว จะไม่สามารถใช้ของพวกนี้ไปทำร้ายใครได้อีก นี่เป็นแค่คำเตือนเท่านั้น เขาจะไม่ยอมให้คลาวฮันเตอร์ออกไปฆ่าคนในเมืองนี้อีก โทรไปหาเลสลี่ซะ Batman จากไป บาวแฟม มองนามบัตร แง่ล่ะ เขาจะโทรไปก็ต่อเมื่อเขาทำงานของเขาสำเร็จแล้วเท่านั้น บทส่งท้าย ชายคนหนึ่งกำลังมองดูแผนที่เมืองก็อตแธม เหมือนเขาจะรู้จัก Batman ดีเสียด้วย เขากำลังดูแคลนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังสงคราม Batman ทำให้เมืองนี้เละเทะไปหมด ท่านอาจารย์คงจะละอายแก่ตัวเขา ได้เวลาที่เมืองนี้จะได้ผู้พิทักษ์ที่คู่ควรแล้ว ถึงเวลาที่ก็อตแธมจะได้พบกับ The Ghost Maker อวสานกันแล้วนะครับสำหรับ The Joker War ตอนนี้นะฮะเราก็จะได้รู้ครับว่าต่อไป Batman ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะแยะขนาดนั้น รวมถึงอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ ก็จะเป็นการที่เขานั้นประยุกต์มาใช้เอง โดยไม่ได้พึ่งเทคโนโลยีจาก Wayne Enterprise มากนัก รวมถึงไม่มีเงินที่จะมาเป็นทุนให้กับ Batman ได้เยอะแยะเหมือนแต่ก่อน ส่วนตอนที่ต่อจาก The Joker War เราก็มีการทำสรุปแล้วนะฮะ ในตอนสรุป Infinite Frontier เล่มที่ 0 ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนอีเวนต์หน้าอยากจะให้สรุปเรื่องราวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่ช่วยกันติดตามและทำให้มียอด Subscribe ถึง 100,000 แล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ